สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารายการปรับปรุงวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ โอนปิดภาษีซื้อนะคะ เราจะไปตรงที่รายงานภาษีมูลค่านะคะ ตรงนี้นะคะ เลือกรายงานภาษีขายร่วมยื่นเพิ่มเติมนะคะ กดเข้าไปเราจะไปแก้ตรงช่วงเดือนนะคะ คือ ศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์หนึ่ง กดโอเคนะคะเราจะทำการดูรายงานนะคะ กดจอภาพแล้วปริ้นค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นมูลค่าสินค้ากับจำนวนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ เท่ากับ เจ็ดพันสามสิบห้า บาทนะคะ จากนั้นเรากดปิดออกค่ะ กด cancel ค่ะ ต่อไปเป็นรายการภาษีซื้อนะคะ ให้ไปที่รายการภาษีซื้อร่วมยื่นเพิ่มเติมค่ะ แก้ไขตรงช่วงเดือนนะคะ เป็น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สองห้าหกศูนย์ นะคะ ถึง สามสิบเอ็ด ศูนย์หนึ่ง สองห้าหกศูนย์ นะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ จอภาพนะคะ แล้วก็กดปริ้นค่ะ ภาษีซื้อที่ขอคืนได้นะคะ มีจำนวน สามพันหกร้อยหกสิบแปด บาทนะคะ เนื่องจากรายงานภาษีซื้อมากกว่าภาษีขายนะคะ เราจึงต้องไปทำการขอคืนนะคะ กด cancel ค่ะ เราจะไปที่บัญชีแยกประเภทนะคะ กด Workflow ค่ะ ลงรายวันค่ะ กดโอเคค่ะ จะมีอยู่สามรายการนะคะ ให้กดเพิ่มค่ะ วันที่ สามสิบเอ็ด ศูนย์หนึ่ง หกศูนย์ นะคะ ต่อไปไปตรงที่รายละเอียดค่ะ เราจะพิมพ์ว่า ปิดภาษีซื้อ ภาษีขาย ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ทับหกศูนย์ นะคะ จากนั้นตรงไปที่รหัสบัญชีค่ะ เขียนว่า ภาษีขาย ใส่ตรงเดบิตนะคะ เอ่มเนื่องจากว่าภาษีขายของเรามากกว่าภาษีซื้อนะคะ เราเลยต้องไปที่บัญชีแยกประเภทนะคะ ลงที่ Workflow นะคะ ลงรายวันนะคะ เจ เจ สมุดรายวันทั่วไปนะคะ จะมีอยู่สามบัญชีนะคะ เราเพิ่มเป็นรายการที่ ที่สี่ค่ะ โดยที่วันที่เราเปลี่ยนเป็นที่ สามสิบเอ็ด ศูนย์หนึ่ง ทับหกศูนย์ นะคะ รายละเอียดก็คือ ปิดภาษี ซื้อ ภาษี ขายนะคะ รายการที่หนึ่งก็คือ ภาษี ซื้อ enter เดบิตที่ เจ็ดพัน เจ็ดพันศูนย์สามห้า enter นะคะ ต่อไปไปที่รายการที่สองค่ะ รายการที่สองตรงนี้นะคะ เนื่องจากว่าภาษีขายของเรามากกว่าภาษีซื้อ ดังนั้นเราจึงต้องเสียภาษีให้กับสรรพากรนะคะ จึงตั้งสรรพากรเป็นเจ้าหนี้ เจ้าหนี้ สรรพากร enter นะคะ ก็จะคีย์มาให้เลยนะคะ มันก็ยังไม่ใส่ตัวเลขนะคะ เราค่อยกด เอฟ สอง สมดุลทีหลัง ต่อไปก็คือภาษีซื้อนะคะ อ้อ ขอประทานโทษค่ะ อันแรกคือ อันแรกคือภาษี ภาษีขายค่ะ โอ้ย อันแรกคือภาษีขายค่ะ Enter นะคะ อันที่สามคือภาษีซื้อค่ะ ภาษีซื้อเราจะใส่ตรงที่ เครดิตนะคะ คือ สามพัน สามพัน หกร้อยหกสิบแปด นะคะ Enter ค่ะ จากนั้นเรากด เอฟ สอง นะคะ เพื่อให้เกิดความสมดุลนะคะ เนื่องจากว่าภาษีขายของเรามากกว่าภาษีซื้อ เราจึงต้องตั้งเจ้าหนี้เป็นสรรพากรนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าภาษีรายได้ ภาษีซื้อของเราเนี่ยมากกว่าภาษีขายเนี่ย เราให้ตั้งสรรพากรเนี่ยเป็นลูกหนี้นะคะ ก็ เอ่อโอนปิดบัญชีภาษีซื้อภาษีขายก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เรากด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกนะคะ แล้วก็ทำการกดออกได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ